ระดับความคลั่งรักที่เขามีให้กับคุณ มาค่ะสำหรับคนคลั่งรักกันในตอนนี้นะคะ เช็คพลังงาน ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะลันลาล่าเริงมากเลยค่ะ เวลาที่เห็นหน้าคุณนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้นั้นเนี่ยนะคะ ตัวเขาเหมือนเด็กเล็กๆเลยนะ เวลาที่เขาเนี่ยได้เจอคุณนะคะ แล้วระดับความคลั่งรักเนี่ยกระวนกระวายใจถ้าไม่ได้ข่าวหรือไม่ได้อัปเดตว่าคุณอยู่ไหนคุณทำอะไรนะคะแล้วพลังงานนี้เนี่ยคุณสำคัญที่เกือบจะ10แล้วค่ะ9เหรียญเลยทีเดียวสวยและรวยมากหล่อแล้วก็เป็นที่1ในหัวใจเธอไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานเนี้ยระดับความคลั่งรักสูงมากเลยทีเดียว Energy นี้นั้นเนี่ยเขาต้องการจริงจังกับคุณนะคะดังนั้นเนี่ยพลังงานของคนคนนี้ขี้หึงสุดฤทธิ์ไปเลยค่ะระดับความคลั่งรักสำหรับคนคนนี้เนี่ย 100% เต็มไปเลยค่ะ